สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับ การทำบะจ่างกีจ่างไหว้เจ้ากัน วันนี้ก็ จะใช้เบกกิ้งโซดา ในการ ทำน้ำด่าง เพื่อมาทำกีจ่างนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องต้ม เบกกิ้งโซดาให้เดือด แล้วพักให้เย็นจากนั้นเรามาผสม กับข้าวเหนียวที่เราแช่ข้ามคืนนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ อันนี้จะให้ดูกันว่าคนละสีเลยนะคะ เราเติมน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราก็ นำมาห่อ เพื่อนๆถ้าไม่ใส่ถั่วแดงก็ได้นะคะ อันนี้เคยเห็นเขาใส่ถั่วแดงถั่วดำหรือว่าใส่ไส้อย่างอื่น ลองทำดูก็เอออร่อยแล้วก็ ส่วนตัวจะ กินขนม กีจ่างโดยไม่จุ่มน้ำตาลนะคะ ก็จะใส่ถั่วแดงลงไป เพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น การห่อก็ห่อตามนี้เลยนะคะ อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยถนัดดีเพราะว่าก็ ขนมนี้ก็ปีหนึ่งเราก็ได้ทำครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ ทำไว้ไหว้เจ้า ถ้าเราซื้อเขามันก็แพงมากมาย แต่ก็เป็นค่าแรงของเขานั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเรา ไม่สะดวกไม่ว่างพอทำเองเราก็ซื้อเขานะคะ จริงๆราคามันก็ ไม่แพงหรอกค่ะ เพราะว่า นั่งหลังขดหลังแข็งกันเลยนะคะเพื่อนๆ อาชีพแม่ค้าทำอาหารขายนี่ ลำบากนะคะ ไม่ใช่ว่า จะง่าย ถ้วยชาม ก็ต้องล้าง แต่ก็ ถามว่า อาชีพทำอาหาร สำหรับตัวเราเรารักนะคะ รักอาชีพนี้ รักอาชีพแม่ค้า แต่ตอนนี้ก็ต้องออกมาดูแล อาม่าก่อน ถ้าเพื่อนๆที่ผูกเป็นแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ได้นะคะ สำหรับสูตรวันนี้ก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูสองถ้วยตวงนะคะ กับโซดาแอชหนึ่งช้อนชาค่ะ เราก็ นำมาคลุกส่วนผสมได้เลยนะคะ แล้วก็ น้ำมันสองช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าไม่มีโซดาแอชนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เบกกิ้งโซดา สองช้อนชา น้ำสี่ช้อนโต๊ะ ต้มให้เขาเดือด เดือดสักสองนาทีนะคะ ต้องเดือดสักพักหนึ่งค่ะ เขาก็จะได้เป็นน้ำด่างขี้เถ้า เมื่อผูกเสร็จเราก็นำไปต้มหม้อทรงสูงนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้คือโซดาแอชนะคะ ผงกี จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราต้มไหว้เองเราก็อาจจะไม่ต้องใส่อันนี้ใส่ให้ดูนะคะ วันนี้ใช้หม้อแรงดันต้มค่ะ ต้มหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ทิ้งไว้ในหม้ออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็นำมาผึ่ง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ จริงเขาจะเป็นสีเหลือง เงาสวยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถ่ายตอน ตอน หัวค่ำหน่อยก็เลยแสงไม่ค่อยดี รสชาติอร่อยเหนียวนุ่มหนึบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องใช้เป็น เกรดอาหารนะคะ ถ้าเป็นโซดาไฟ ส่วนอันนี้ก็เพื่อนๆคงมีกันทุกคนนะคะ เบกกิ้งโซดา อันนี้ก็เป็นโซดา โซดาไฟอีกชนิดหนึ่งนะคะ เคยเอามาทำไข่เยี่ยวม้าค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ